ใจอีสาน
เว้าเล่าได้บ่ละหำ
ได้ครับผมได้เลยครับ
โทษนะฮะเขาพูดอีสานชัดกว่าผมอีกฮะ
รู้ไหมใครโสด 2024 Special อาทิตย์หน้าห้ามพลาด
ไปด้วยค่ะเก้าอ่อนหวานนิดนึง
เอาเก้าอี้มาด้วย
ขอกุญแจหน่อยสิโอ้ยอ่อนหวานหน่อยก้าว
เนี่ย อ่อนหวานและใหม่มอคคูน่าทริโอสูตรน้ำตาลน้อยลง แต่ยังคงความอร่อย อ่อนหวานแบบก้าวเลือก
หรือว่า
นี่คือเอ็กซิมาผื่นแพ้ผิวหนังที่ไม่ใช่การติดเชื้อเป็นๆหายๆ เกิดจากหลายสาเหตุ เช่นนี่ นี่
นี่หยุดเกา
บรรเทาอาการคันจากเอ็กซิมาภายใน 30 นาที ด้วยบีแพนเทนเซนซิเดิร์มครีม ที่ปราศจากสเตียรอยด์และฟื้นฟูเกราะป้องกันผิว บรรเทาอาการคันจากเอ็กซิมาใช้บีแพนเทนเซนซิเดิร์มครีม
ทำผมทุกวันผมเลยเสียวนๆไป
แต่ย่าว่าไม่ เพราะย่าใช้แพนทีน สูตรผสานไมโครโฟวิตามิน ให้ผมเงาสวยมีน้ำหนัก ผมแพนทีน สวยได้ไม่หงอโชค
กว่าจะได้บ้านไม้สักหลังนะ ต้องเสียทั้งค่าไม้ ค่าช่าง ผมเลยเลือกของดีๆอ่ะเอาไว้ดูแลไม้
วูดเทคไฮบริดวูดการ์ดทนแดดฝนกว่า 3 เท่า โชว์ลายไม้สวย แห้งไวทาทับได้ใน 2 ชั่วโมงวูดเทคไฮบริดวูดการ์ดดูแลไม้ยังคนรักไม้
หากร่างกายขาดวิตามินซีแนทซีแบบเม็ด และแนทซีเอสเตอร์แบบชง จะแบบเม็ดหรือแบบชง ก็ใช้รักษาอาการขาดวิตามินซีได้แนทซีจาก
Mega We Care
กล่องสูงก็มาดูและเมื่อไรอยู่จะมาลองอ่ะวันไหนที่ท้องมันร้องจะขอ standby รอ
ใหม่ดีน่า Original กล่องสูง 250 มิลลิลิตร อร่อยคุ้ม 10 บาท
10 บาทเท่านั้น
ผิวดู glow สวย perfect ขึ้นหลังอาบน้ำ ใหม่ครีมอาบน้ำลักซ์กลูต้ากลิ่น mixed berry ผสานพลังกลูต้า essence 3 เท่า พร้อมไฮยาลูรอน ให้ผิวดูเนียนใส glow สวย ใหม่ลักซ์สูตรกลูต้า
ของซาบีน่าหรอ ผ้านุ่มจัง น่าจะใส่สบายนะคะ
เราชอบตรงเป้าเขาอะปกติจะเคยเห็นแต่ผ้าสองชั้น แต่แบบนี้ไม่เคยเห็น น่าจะใส่สบาย
พอไม่มีตะเข็บข้างแบบเนี้ย เวลาเราใส่ชุดรัดรูปแบบเนี้ยก็ดูแบบ มันก็น่าจะโอเคนะคะ
เคยเห็นในห้างอยู่ตัวหนึ่งแพงมาก
เนื้อผ้านุ่มมากเลยอะสมกับเป็นกางเกงในแบรนด์เลยพี่ นุ่มมาก
เฮ้ยโบของจริงมันไม่มียางยืดอะมันใส่แล้วต้องไม่ปิ้นแน่เลยอะ
ใช่ใช่ดูสิยืดได้เยอะมากเลยพี่โจ
ยืดเยอะ
ไซส์อย่างเราเนี่ยหายากมากเลยนะ
ยากที่สุดเลือดตาแทบกระเด็น
ซื้อที่ไหนเหรอคะตัวเนี้ยค่ะ
ขายเมื่อไหร่คะพูดสิ
ใส่สวยใส่สบายแบบนี้ซื้อที่ไหนล่ะคะ คุณผู้ชมก็ต้องซื้อที่โอช้อปปิ้งเท่านั้นเพราะว่าราคาดีที่สุดแล้วซื้อ 4 ฟรี 8 คุณจะได้สีเนื้อไป 6 สีดำไป 6 ทั้งหมดนี้เกือบ 5,000 เหลือแค่ 990 บาทเป็น free size นะคะ รีบโทรเพราะว่าส่งฟรีโทรค่ะ
ซาบีน่า Seamless Panty กางเกงชั้นในสัมผัสเนียนนุ่ม นวัตกรรมเฉพาะของซาบีน่าเนื้อผ้านุ่มสบายผิว ระบายอากาศได้ดี ถักทอแบบขึ้นรูปทั้งตัวไร้ตะเข็บข้าง เรียบเนียน ไม่ระคายเคือง ทอเป้าไร้ตะเข็บ ขอบเอวสูงไร้ยางกดทับ โอบกระชับสรีระ อีกขั้นของความสบาย ซาบีน่า Seamless Panty
คุณผู้ชมรีบโทรนะจ๊ะ เดี๋ยวหมดแล้วแบบโทรไม่ทันคุณจะเสียดายนะจ๊ะ
จัดมาให้เป็นสี basic ซื้อ 4 ฟรี 8 แบบนี้เลย สีเนื้อ 6 สีดำ 6 ราคาจริงๆ เกือบ 5,000 วันนี้ 990 บาท
ซาบีน่าของแท้ตกตัวละ 82 บาท 50 สตางค์เท่านั้น
ส่งฟรีด้วยค่ะ
โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2567 ถึง 30 มิถุนายน 2567 หรือจนกว่าสินค้าจะหมด
ไออาปาเช่
ยูสิจะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
ยาแก้ไอตราอาปาเช่และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่
แชมพูผู้ชายยอดขายอันดับหนึ่งที่ชาร์จพลังแกร่งขึ้นกว่าเดิม Clear Men สูตรใหม่ พลังช่วยขจัดรังแคขั้นสุดพร้อม power factor สยบได้ครบทั้งรังแค ความคันและความมัน มั่นใจ 100%ช่วยสยบรังแคด้วย Clear Men สูตรใหม่
ในหอมแดงมีน้ำมันหอมระเหย ช่วยบรรเทาอาการหวัดคัดจมูก แต่เหม็น ใหม่ Happy Nose สติกเกอร์หัวหอม แปะแล้วหอม รู้สึกโล่ง มีทั้งของเด็กและของผู้ใหญ่ สติกเกอร์หัวหอม Happy Nose
กันแดดเนื้อบางเบา แต่ช่วยปกป้องสูงสุดเหรอ
ต้อง L'Oreal Paris UV Defender Invisible Fluid บางเบา 20 เท่า รู้สึกเหมือนล่องหน SPF 50 บวกช่วยปกป้องขั้นสุด กันน้ำ ทนเหงื่อ UV Defender Invisible Fluid ใหม่แบบซองลองเลย
เพราะเราคู่ควร
ในหอมแดงมีน้ำมันหอมระเหย ช่วยบรรเทาอาการหวัดคัดจมูก แต่เหม็น ใหม่ Happy Nose สติกเกอร์หัวหอม แปะแล้วหอม รู้สึกโล่ง มีทั้งของเด็กและของผู้ใหญ่ สติกเกอร์หัวหอม Happy Nose
สนุกไปกับคณะนักดนตรีขวัญใจแม่ยก วงพาราดอก
ถามแบบซีเรียสเลย อันเนี้ยมีขายอยู่ไหม
มีตามพวกเพจแบบของ rare สะสม
ผมอยากได้อะแล้วดูสิใส่มาปุ๊บแล้วถอดมาแล้วพังงาดง้ำค้ำโลกอะ
ดาวเช็คอังคารนี้4 ทุ่มครึ่ง
ดูทีวีช่องวัน 31 ดูออนไลน์แอป oneD
ปลูกต้นไม้ก็ต้องหวังกินผลไงคะ
แต่ปลูกต้นงิ้วไม่มีผลนะคะ
แล้วต้นไม้ที่พี่ฝนปลูกเป็นไงบ้างเหรอคะ
สนับสนุนโดย อะไรดี บุ๋มก็ว่าดี สบู่เบเนต CNE ยอดขายอันดับ1 9 ปีซ้อน ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มเดอปารีหอมนาน 30 วัน เดอปารียันฮีวิตามินวอเตอร์ น้ำกระชายขาวผสมวิตามินซีมีวิตามินซี 200%ต่อขวด ดีน่า ประโยชน์ดีๆ มีให้ทุกสูตร สติกเกอร์ Happy Nose แปะปุ๊บ Happy Nose ปั๊บ สถานการณ์ตอนนี้มีหนุ่มโสดหลุดออกไปแล้ว2คน และมีหนุ่มที่มีสถานะไม่มองหญิงหลุดออกไปแล้ว1คน แต่คนที่สถานะมีเจ้าของ และเป็นแฟนกับหญิงสาวที่เป็นเบาะแสยังไม่ปรากฏตัวออกมาเลย นั่นหมายความว่าถ้าคุณแฝกออกมา แล้วมีสถานะอื่นที่ไม่ใช่มีเจ้าของ คุณเปรมที่สาวโสดเลือกจะกลายเป็นคนมีเจ้าของทันทีถ้าพร้อมแล้วเราไปลุ้นท่าแท้ของคุณแฝกกันเลยครับ